โครงการรถไฟความเร็วสูงสายใต้ระยะที่ 1 จากกรุงเทพมหานครถือเป็นอีกหนึ่งโครงการโครงสร้างพื้นฐานสำคัญที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง เพราะเป็นเส้นทางที่มีความต้องการเดินทางสูงทั้งด้านการท่องเที่ยวและการเดินทางของประชาชนทั่วไป เส้นทางนี้ถูกวางบทบาทให้เป็นจุดเริ่มต้นของระบบรถไฟความเร็วสูงฝั่งภาคใต้ โดยเชื่อมศูนย์กลางเศรษฐกิจอย่างกรุงเทพมหานคร เข้ากับเมืองท่องเที่ยวและเมืองเศรษฐกิจสำคัญในแนวชายฝั่งอ่าวไทย การออกแบบโครงการมุ่งเน้นให้ผู้โดยสารสามารถเดินทางได้รวดเร็ว ปลอดภัยและตรงเวลาลดภาระการจราจรบนถนนสายหลักและเป็นทางเลือกใหม่ที่สะดวกกว่าการเดินทางรูปแบบเดิม จุดเริ่มต้นของรถไฟความเร็วสูงสายใต้ระยะที่ 1 จะใช้สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นสถานีหลัก เนื่องจากเป็นศูนย์รวมระบบรางของประเทศ สามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้ารถไฟทางไกลและระบบขนส่งมวลชนอื่นๆได้อย่างครบถ้วนจากสถานีนี้ขบวนรถจะออกเดินทางมุ่งหน้าลงสู่ภาคใต้ด้วยความเร็วสูง โดยเส้นทางถูกออกแบบให้หลีกเลี่ยงพื้นที่ชุมชนหนาแน่นในบางช่วง ผ่านทั้งทางยกระดับและแนวราบเพื่อรักษาความเร็วและความปลอดภัยตลอดการเดินทาง จุดจอดหลักของโครงการในระยะที่ 1 ถูกวางไว้เพื่อให้ครอบคลุมจังหวัดสำคัญตามแนวเส้นทาง เริ่มจากกรุงเทพมหานคร จากนั้นจะมีจุดจอดในพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง เช่นนครปฐมซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่มีประชากรหนาแน่นและเป็นศูนย์กลางการศึกษาและเศรษฐกิจ ต่อด้วยราชบุรีเมืองอุตสาหกรรมและเกษตรกรรมที่สำคัญ เพชรบุรีซึ่งเป็นประตูสู่ภาคใต้ตอนบนและปลายทางในระยะนี้คือหัวหินเมืองท่องเที่ยวระดับประเทศที่มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติ จุดจอดแต่ละแห่งถูกออกแบบให้รองรับผู้โดยสารจำนวนมาก มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนและสามารถเชื่อมต่อกับระบบขนส่งท้องถิ่นได้ง่าย ในด้านตารางเวลาเดินรถแม้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่รูปแบบการเดินรถของรถไฟความเร็วสูงสายใต้ระยะที่ 1 ถูกวางแนวคิดให้คล้ายกับระบบรถไฟความเร็วสูงในประเทศที่ประสบความสำเร็จ ขบวนรถจะเริ่มให้บริการตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่เพื่อรองรับผู้ที่ต้องการเดินทางไปทำงาน ติดต่อธุรกิจหรือท่องเที่ยวโดยขบวนแรกอาจออกจากกรุงเทพมหานครประมาณ 6 โมงเช้าและมีขบวนให้บริการต่อเนื่องตลอดทั้งวันจนถึงช่วงค่ำรอบการเดินรถในช่วงเวลาเร่งด่วนจะถี่ขึ้น เช่นทุกๆ 1 ชั่วโมงขณะที่ช่วงเวลาปกติอาจอยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งต่อขบวน เพื่อให้สอดคล้องกับจำนวนผู้โดยสาร ระยะเวลาในการเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ไปยังแต่ละสถานีจะสั้นลงอย่างเห็นได้ชัด กรุงเทพมหานครถึงนครปฐมอาจใช้เวลาเพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมง กรุงเทพมหานครถึงราชบุรีอาจใช้เวลาประมาณ 40 นาทีถึง 50 นาที กรุงเทพมหานครถึงเพชรบุรีอาจใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงเศษ และจากกรุงเทพมหานครถึงหัวหินจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง ซึ่งถือว่าเร็วกว่าเดิมมากเมื่อเทียบกับการเดินทางด้วยรถยนต์หรือรถไฟทางไกลในปัจจุบัน สำหรับค่าโดยสารของรถไฟความเร็วสูงสายใต้ระยะที่ 1 แม้จะยังไม่มีตัวเลขยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่แนวทางการกำหนดราคาถูกออกแบบให้สอดคล้องกับกำลังซื้อของประชาชนและการแข่งขันกับการเดินทางรูปแบบอื่น ค่าโดยสารจะคำนวณตามระยะทางและประเภทที่นั่ง โดยคาดว่าจะมีอย่างน้อย 2-3 ระดับ เช่นชั้นมาตรฐานชั้นธุรกิจและอาจมีชั้นพรีเมียมสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการความสะดวกสบายเป็นพิเศษ ค่าโดยสารจากกรุงเทพมหานครไปหัวหินในชั้นมาตรฐานคาดว่าจะอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ ไม่สูงจนเกินไปเมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายในการขับรถส่วนตัวรวมค่าน้ำมันและค่าทางด่วน ส่วนผู้โดยสารที่เดินทางระยะสั้น เช่นกรุงเทพมหานครถึงนครปฐมหรือราชบุรีก็จะมีราคาที่เหมาะสมกับการใช้งานประจำวัน ระบบจำหน่ายตั๋วถูกวางแผนให้ทันสมัย รองรับการจองผ่านแอปพลิเคชันเว็บไซต์และตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติในสถานี ผู้โดยสารสามารถเลือกที่นั่งล่วงหน้า ตรวจสอบตารางเวลาและชำระเงินแบบดิจิทัลได้ทั้งหมด ลดความยุ่งยากและลดเวลาในการรอคิว นอกจากนี้ยังมีแนวคิดในการเชื่อมตั๋วร่วมกับระบบขนส่งอื่นๆ เพื่อให้การเดินทางต่อเนื่องและสะดวกยิ่งขึ้น อัปเดตล่าสุดของโครงการรถไฟความเร็วสูงสายใต้ระยะที่ 1 คือยังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมความพร้อมด้านแผนงาน การออกแบบรายละเอียดและการจัดรูปแบบการลงทุนโครงการถูกพิจารณาอย่างรอบคอบทั้งด้านงบประมาณ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและความคุ้มค่าในระยะยาวภาครัฐมีแนวคิดให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการลงทุนและบริหารจัดการ เพื่อแบ่งเบาภาระงบประมาณและนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ การวางแผนในระยะนี้จึงเน้นความรอบคอบมากกว่าความเร่งรีบ เพื่อให้เมื่อเริ่มก่อสร้างแล้วสามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง อีกหนึ่งความคืบหน้าที่สำคัญคือการออกแบบเส้นทางให้สามารถต่อขยายไปสู่ระยะถัดไปในอนาคตได้อย่างราบรื่น ระยะที่ 1 จากกรุงเทพมหานครถูกมองว่าเป็นฐานสำคัญสำหรับการต่อขยายลงสู่ภาคใต้ตอนล่างในอนาคต เมื่อระบบเริ่มเปิดใช้งานและมีจำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้น การขยายเส้นทางไปยังเมืองใหญ่และเมืองท่องเที่ยวอื่นๆ จะทำได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องปรับโครงสร้างหลักมากนัก เมื่อโครงการนี้แล้วเสร็จรถไฟความเร็วสูงสายใต้จะไม่เพียงเปลี่ยนรูปแบบการเดินทาง แต่ยังเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนตามแนวเส้นทาง ผู้โดยสารสามารถเดินทางไปเช้าเย็นกลับได้ในวันเดียว เมืองท่องเที่ยวจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นตลอดทั้งปี ไม่จำกัดเฉพาะช่วงวันหยุดยาวเศรษฐกิจท้องถิ่นจะได้รับแรงกระตุ้นจากการลงทุนและการจ้างงานใหม่ๆ และกรุงเทพมหานครจะเชื่อมต่อกับภาคใต้ได้ใกล้ขึ้นกว่าที่เคย รถไฟความเร็วสูงสายใต้ระยะที่ 1 จึงไม่ใช่แค่โครงการคมนาคมแต่เป็นรากฐานขององค์การพัฒนาในระยะยาว ที่ผสานทั้งความเร็วความสะดวกและความยั่งยืนเข้าไว้ด้วยกัน และเมื่อถึงวันที่เปิดให้บริการจริง ตารางเวลาจุดจอดและค่าโดยสารที่ชัดเจนจะทำให้เส้นทางนี้กลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหลักของการเดินทางในประเทศไทยอย่างแท้จริง